สวัสดีค่ะ แม่เน่งช่องpoommanee baandin ปลูกบ้านดินต้องตอกเข็มไหม ค่ะสร้างบ้านดินค่ะ ไม่ใช้เสาเข็มได้ไหมค่ะอันนี้ในกรณีนี้คือเป็นคำถามนะคะ แต่ก็ถ้าตอกเข็มอ่ะจะต้อง ตอกเข็มอะไรยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของวิศวกรนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่เน่งจะมาบอกว่า สมควรที่จะต้องตอกเสาเข็ม เพราะ ถ้า พื้นที่ที่จะสร้างบ้านดินนะคะอยู่แถว ชายฝั่งอ่าวไทยนะคะที่เคยถูกน้ำท่วมแม่เน่งเคยพูดแล้วนะคะ อย่างนนทบุรี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสาครค่ะ อันนี้เป็นบ้านดินที่อยู่ในเขตปริมณฑลนะคะ ก็เลยจะสร้างบ้านดินก็เลยต้องตอกเสาเข็มค่ะ ผลงานของ Mr.Clayman นะคะกำลังไปลง เสาเข็มบ้านดินที่ เขตปริมณฑลนะคะ สร้างในเขตปริมณฑลค่ะ อันนี้ก็ เป็นเสาเข็มเขาเรียกอะไรคะ ไมโครไฟเแม่เนกก็เรียกไม่ถูกหรอกนะเรียกให้ฟังเฉยๆค่ะ ต้องลึกลงไปนี่ขุดลึกไป 16.5 เมตรนะคะ เป็นบ้านดินพื้นที่ใช้สอย 66 ตารางเมตรค่ะ ใช้ก้อนดิน 1,600 ก้อน บ้านดินหลังนี้ค่ะ มีชั้นลอยค่ะเฉพาะห้องนอนนะคะจะเป็นชั้นลอยโอ้โหคงได้ชมวิวสวยงามเลยค่ะ ก็ห้องนอนก็อยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 เมตรฮะ แบบบ้านดินนี้ก็นั่นค่ะฮะอันนี้ก็คือบ้านดินน่ะอยู่ในเขตปริมณฑลหรือกรุงเทพมหานครนะที่มีความจำเป็นต้อง ตอกเข็มนะคะค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นแม่เหน่งก็เคยบอกแล้วนะคะว่า มันมีความจำเป็นค่ะเพราะเพื่อความแข็งแรงนะคะให้เขาแข็งแรงอยู่กับเราได้ตลอดไปก็ต้อง save ไว้ก่อนค่ะเพราะบ้านดินในเมืองอ่ะก็จะอย่างเงี้ยค่ะอย่างกรณีก้อนดินนี้ก็ทำในบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ส่งก้อนดินเข้าไปในกรุงเทพอย่างนี้ก็ ต้อง save ต้องจัดการบริหารจัดการดีๆค่ะถ้าอยากได้บ้านดินแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ทำได้ทุกอย่างค่ะไม่ได้เหลือบากกว่าแรงค่ะตอนนี้ก็อย่างเงี้ยค่ะมีทีมงานคุณภาพค่ะนายช่างใหญ่ Mr.Clayman ก็การคงยงขนย้ายก็ safety อย่างดีเลยค่ะดูสิค่ะพลังอิฐดินแต่ละก้อนนี้สวยงามมากเลยค่ะค่ะขนเข้าไปเพื่อที่จะทำบ้านดินในเขตพื้นที่ที่มีข้อจำกัดไม่สามารถที่จะทำอิฐดินดิบได้ค่ะเพราะว่าอิฐดินดิบต้องใช้พื้นที่ตาก เก็บก้อนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปถึงก็วันนี้จะก่อเท่าไหร่ก็ขนก็ก่อเตรียมก่อไว้เลยค่ะ ก็ไม่เปลืองพื้นที่ค่ะ สะดวกค่ะ สะดวกสมัยนี้ก็สะดวกนะคะทำอะไรก็สะดวกนะคะ ค่ะ ยังไงก็ติดต่องานของ Mr.Clayman ได้นะคะ ทีมงานคุณภาพค่ะบริการทุกระดับค่ะ ทั้งอิฐดิน ทั้งสีดิน ทั้งการก่อสร้าง และก็รับปรึกษาแบ่งปันเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ ให้พวกเราทุกคนที่อยากจะเรียนรู้การสร้างบ้านดินค่ะ ต่อยอดเรื่องบ้านดินค่ะ บ้านดินก็จะได้อยู่คู่เราตลอดไปนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งสวัสดีค่ะ